สวัสดีค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นจะมาสาธิต การ ยำปลา ลุยสวนนะคะ วิธีทำนะคะ ก็มี น้ำยำนะคะ ก็จะมี น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย แดง2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ มีพริกขี้หนูซอยนะคะ4ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกขี้หนูซอย4ช้อนโต๊ะ แล้วก็หัวหอมแดง หั่นซอยลูกเต๋า4ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มะนาว2ลูกนะคะ หั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ซอย2ต้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ขิงหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า1แง่งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดหั่นซอยใส่ลงไปนะคะ แล้วกระเทียม10กีบหั่นซอยสี่เหลี่ยมลูกเต๋าใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ยำนะคะ ยำลงไปเลยค่ะ ให้มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ มี3รสนะคะ ทำปลาลุยสวนนะคะ ยำปลาลุยสวนนะคะ น้ำยำนะคะ จะมีรสชาติกลมกล่อม เปรี้ยว หวานหน่อยนึงเผ็ด เปรี้ยวหวานเผ็ดแล้วก็เค็มนะคะ 4รสนะคะ ยำลงไปนะคะ ปลาลุยสวนนะคะ ยำลงไปเลยค่ะ ยำให้เข้ากันนะคะ ยำไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ10นาทีค่ะ ให้เข้ากันนะคะ ยำไปเรื่อยๆค่ะ น้ำยำก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ น้ำยำเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาปลา ซาบะหรือปลาอะไรก็ได้นึ่งนะคะ2ตัวนะคะ นึ่งประมาณ20นาทีนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้น ก็ น้ำยำเสร็จแล้วนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ปลาลุยสวนนะคะ รสชาติมี4รสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาไปจัดใส่จานให้สวยงามค่ะ ใช้ปลาซาบะหรือปลาอะไรก็ได้ค่ะนึ่งนะคะ2ตัว แล้วก็จัดใส่จานเลยค่ะ จัดใส่จานให้สวยงาม แล้วก็ ใส่น้ำยำลงไปเลยค่ะเทลงไปในปลาเลยนะคะ เทไปลงปลาในปลาเลยนะคะ2ตัวนี้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาลุยสวนนะคะ อันนี้จะเป็นปลาซาบะค่ะลุยสวนนะคะ แล้วก็ ใส่ใบต้องโอลงไปค่ะ ใบต้องโอประมาณ3ต้นนะคะใส่ลงไปเลยนะคะจัดให้สวยงามนะคะ ใบต้องโอใส่ลงไปเลยค่ะ ทั้งหมดประมาณ4ต้นนะคะ แล้วก็ใส่ ถั่วคั่วนะคะ ถั่วคั่วประมาณ4ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาซาบะ ลุยสวนค่ะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะครัวไทยหวานลื่นได้ทำ ปลาซาบะลุยสวนเสร็จแล้วค่ะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อได้ทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ